เราจะผลักดันบำนาญถ้วนหน้าให้ได้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ต้องได้ สามพัน บาทเพื่อประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ สิบ กว่าล้านคน นายธวเดชกล่าว สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนธวเดชผลักดันบำนาญแห่งชาติเข้าสภาช่วยผู้สูงวัยรับ สามพัน บาทต่อเดือน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับในวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติในอีกหนึ่งภาคส่วนนะครับก็คือท่านธวเดชซึ่งเป็นที่ปรึกษาประจำคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาแนวทางเสนอกฎหมายบำนาญแห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาประกอบไปด้วยสสฝั่งรัฐบาลและก็ฝั่งฝ่ายค้านนะครับเพื่อที่จะช่วยประชาชนคนไทยนะครับในการผลักดันพรบบำนาญแห่งชาติให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับมีเงินใช้เดือนละ สามพัน บาททุกคนถ้วนหน้า จากไทยรัฐออนไลน์นะครับธวเดชผลักดันบำนาญแห่งชาติเข้าสภาหวังช่วยผู้สูงวัยรับ สามพัน บาทต่อเดือน ที่ปรึกษาประจำคณะอนุกรรมาธิการรณรงค์ผลักดันบำนาญแห่งชาติแก่ผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ร่วมปาร์ตี้ปิ่นโตช่วยผู้สูงวัยให้มีค่าครองชีพ สามพัน บาทต่อเดือนแทน หกร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือนคาดมีผู้สูงวัยรับประโยชน์กว่า สิบ ล้านคน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม นายธวเดช ภาจิตรภิรมย์ที่ปรึกษาประจำคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาแนวทางเสนอกฎหมายบำนาญแห่งชาติร่วมกิจกรรมปาร์ตี้ปิ่นโตบำนาญถ้วนหน้า เพื่อร่วมผลักดันเรียกร้องการเร่งเสนอกฎหมายบำนาญแห่งชาติบำนาญถ้วนหน้า เดือนละ สามพัน บาทสำหรับทุกคนเมื่ออายุ หกสิบ ปี ซึ่งหากผลักดันสำเร็จจะมีผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคนที่ได้ประโยชน์ โดยคณะอนุกรรมาธิการเป็นตัวแทนรับหนังสือที่เสนอโดยภาคประชาชน เพื่อเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต่อไป โดยได้ร่วมภารกิจกับนายสมศักดิ์คุณเงิน ประธานอนุกรรมาธิการคณะอนุกรรมาธิการสสพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสณัชชาบุญชัยอิศวัสดิ์สสวันวิภาไม้สนณเวทีหน้าสำนักงานสหประชาชาติวงเล็บ ยู เอ็น โดยนายธวเดชได้กล่าวขอขอบคุณเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเครือข่ายสลัมสี่ภาคเครือข่ายแรงงานนอกระบบเครือข่ายความหลากหลายทางเพศเครือข่ายผู้สูงอายุเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ร่วมต่อสู้และผลักดันรัฐสวัสดิการ เสนอร่างพรบบำนาญแห่งชาติ เปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นบำนาญถ้วนหน้า การผลักดันเรื่องบำนาญแห่งชาติ ซึ่งมีหลักการสำคัญบนฐานคิด เรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะรวยหรือจน ก็สามารถเข้าถึงสวัสดิการที่เป็นหลักประกันทางรายได้ ขั้นพื้นฐานจากรัฐได้อย่างเท่าเทียมกัน ที่สำคัญยังช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จากนั้นช่วงบ่ายนายธวเดชได้นำเรื่องเข้าประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติ ที่รัฐสภาทันที เพื่อเร่งพิจารณาตามที่ประชาชนร้องเรียน เพื่อให้สำเร็จให้เร็วที่สุด โดยคณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณาหลายสิ่งที่มาของรายได้ต่างๆ ช่องทางของงบประมาณ เพื่อนำมาใช้ในการผลักดันบำนาญแห่งชาติ บำนาญถ้วนหน้าอย่างเท่าเทียมกัน โดยการสรุปรายได้ที่ต้องใช้ในโครงการต่อปี มีผู้สูงอายุราว สิบสอง ล้านคนต่อปี ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่ถึงห้า แสนล้านบาทต่อปี โดยได้พิจารณาแหล่งที่มาของการจัดเก็บรายได้ทางภาษี การบริหารการจัดการรายได้ของหน่วยงานภาครัฐ และการจัดเก็บรายได้ทางภาษี ตลอดจนพิจารณาแหล่งที่มาของงบประมาณ และผลประกอบการด้านการส่งเสริมการลงทุน ประเด็นผลกระทบกรณีหากมีการกำหนดให้มีการจัดเก็บภาษีนิติบุคคล เกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุน เพื่อกำหนดแนวทางในการจัดเก็บภาษี และวันนี้ได้เชิญหน่วยงานต่างๆ เข้ามาพูดคุย ได้แก่อธิบดีกรมศุลกากร ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนวงเล็บ บี โอ ไอ เราจะผลักดันบำนาญถ้วนหน้าให้ได้ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ต้องได้ สามพัน บาท เพื่อประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ สิบ กว่าล้านคน นายธวเดชกล่าว เห็นไหมครับ ตอนนี้บำนาญถ้วนหน้าไม่ใช่เป็นเรื่องของประชาชนอย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝ้าของฝั่งรัฐบาล แล้วก็ในฝ้าของฝ่ายค้าน แล้วก็ในส่วนของคณะอนุกรรมาธิการกับคณะกรรมาธิการนะครับ เหลืออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือลายเซ็นของท่านนายกนะครับ ตอนนี้ความหวังใกล้ความจริงขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีกระทรวงพมจะร่วมผลักดันกฎหมายฉบับนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นความหวังของพวกท่านอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ